สวัสดีครับ ใครใช้ แม่แรงรุ่นนี้นะฮะ กระจายออกมาแล้วอาการคือ ระยะแรกก็ทำงานปกติครับ พอสักพักหนึ่ง ปั๊มปุ๊บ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 แล้วก็รั่วลงมานะครับ โดยที่ เช็ค ตัว พวกนี้กับตัวนี้แล้วปกตินะ โอเค ผมก็ได้รื้อออกมาครับ รื้อออกมาสิ่งที่เจอคือนี่ รอยบากนี้ น่าจะเป็นรอยบากกันการปั๊มสุดนะครับ การปั๊มให้มันสูงสุดให้มันสามารถจะรั่ว แต่ประเด็นคือ รูปดูครับ คมครับ คุณไม่ลบคมมาให้ ปัญหาที่มันเกิดก็คือ นี่เลย กัดยางครับผม ก็เลยเรียบร้อยครับ แรกๆมันใช้ได้หรอกแต่พอเราดันไปสุดไปถึงขอบยาไอขอบที่เขาบากเอาไว้ครับ มันจะกัดแล้วก็จะรั่วครับรั่วยาวเลยเดี๋ยวต้องหาเปลี่ยน แล้วก็อย่าลืมรับคมตรงนี้ครับ ลบคมออกด้วยบ๊ายบาย